คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลามาติดตามสรุปข่าวเศรษฐกิจและความเคลื่อนไหวด้านการลงทุนกันแล้วนะคะกับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูนค่ะเข้าสู่เดือนมิถุนายนวันนี้วันทำการแรกของเดือนมิถุนายนนะคะภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นเริ่มจะมีทิศทางที่สดใสมากขึ้นจริงๆก็เริ่มจะคลี่คลายมาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมานะคะภาพรวมตลาดหุ้นในต่างประเทศในฝั่งของสหรัฐเองเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์ค่ะบวกไปได้ 3.9% นี่คือภาพรวมรายเดือน S&P 500 แล้วก็ NASDAQ เองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันซึ่งเดือนที่ผ่านมาก็มีหลากหลายปัจจัยนะคะที่ส่งผลต่อการลงทุนในตลาดหุ้นก็มีทั้งเรื่องของโควิด -19 ตอนนี้หลายๆประเทศทั่วโลกผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อให้เกิดกิจกรรมและความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจอีกหนึ่งประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐแล้วก็ฮ่องกงค่ะสัญญาณล่าสุดดูเหมือนว่าจะผ่อนคลายแล้วก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าสหรัฐก็ไม่ได้ออกมาตรการในการตอบโต้หรือว่าคว่ำบาตรเพิ่มเติมอะไรกับจีนเพียงแต่ยกเลิกสถานะพิเศษของฮ่องกงซึ่งนักลงทุนก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ร้ายแรงเท่ากับมีการประเมินไว้ก็เลยไม่ได้ส่งผลลบหรือว่ากดดันบรรยากาศการลงทุนมากเท่าไหร่นักนะคะซึ่งตอนนี้ก็คงจะต้องจับตามาที่สัญญาณเศรษฐกิจของแต่ละประเทศแล้วก็รวมไปถึงภาพรวมเศรษฐกิจโลกหลังจากที่เกิดความเคลื่อนไหวแล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมานะคะนี่ก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมาเชื่อมต่อมาอย่างเดือนนี้ด้วยค่ะ มาถึงอีกหนึ่งประเด็นกันบ้างนะคะที่ก็อาจจะก่อให้เกิดผลดีต่อภาพรวมของสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจด้วยเมื่อจีนแล้วก็อาเซียนค่ะประกาศความร่วมมือกันในการร่วมต่อสู้กับโควิด -19 เรื่องนี้คุณวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะบอกว่ารัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนแล้วก็จีนเขาได้ร่วมกันออกถ้อยแถลงว่าด้วยการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แล้วก็มีการกระชับความร่วมมือภายใต้ความตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีนโดยถ้อยแถลงดังกล่าวเขาจะเน้นไปที่3ประเด็นหลักๆนะคะก็คือการกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและขยายการค้าการลงทุนระหว่างอาเซียนกับจีนผ่านความตกลงการค้าเสรีอาเซียน2คือการบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดจากโควิด -19 และ3นะคะก็คือการใช้มาตรการเพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นและเสถียรภาพของเศรษฐกิจในภูมิภาคซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เห็นควรว่าจะต้องพัฒนาแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจร่วมกันภายหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยการแบ่งปันองค์ความรู้ประสบการณ์แล้วก็แนวปฏิบัติระหว่างกันนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะคุณผู้ชมว่าบ้านเราตอนนี้ก็ผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์เฟสที่ 3 เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในกลุ่มอุตสาหกรรมโรงภาพยนตร์ค่ะก็จะเริ่มกลับมาเปิดให้บริการตามปกติ ในมุมของผู้บริหารของเมเจอร์นะคะก็บอกว่าวันที่ 1 มิถุนายนนี้กลับมาเปิดให้บริการโรงภาพยนตร์แต่ยังอยู่ภายใต้การดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะคะแล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคด้วยคุณอภิชาติคงชัยรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจโรงภาพยนตร์ของ Major Cineplex Group จำกัดมหาชน บอกว่าทางบริษัทเองพร้อมที่จะเปิดให้บริการค่ะแต่ยังคงคุมเข้มมาตรฐานความสะอาดและความปลอดภัย มีมาตรการสูงสุดถึง 5 มาตรการนะคะทั้งตรวจคัดกรองลูกค้าด้วยการวัดอุณหภูมิให้สวมใส่หน้ากากอนามัยล้างทำความสะอาดมือก่อนเข้าใช้บริการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะซึ่งในโรงภาพยนตร์เขาก็จะเว้นระยะห่างระหว่างที่นั่งทุก2ที่นั่งแล้วก็เว้นแถวทำความสะอาดทุกจุดภายในพื้นที่โรงภาพยนตร์เลี่ยงการแพร่เชื้อด้วยการลดการสัมผัสก็คือเขาจะให้จ่ายเงินโดยไม่ใช้เงินสดไม่ว่าจะซื้อตั๋วหนังซื้อป๊อปคอร์นซื้อน้ำจองตั๋วผ่านหน้าเว็บไซต์ได้แล้วก็มีการติดตามตรวจสอบนะคะด้วยระบบเช็คอินเช็คเอาท์เพื่อความสะดวกในกรณีที่พบผู้ป่วยด้วยค่ะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจด้านอื่นๆกันต่อเลยค่ะ